สวัสดีครับ วันนี้ ของเข้าแล้วนะครับผมเป็นไกเลสนะครับผมไกเลสยิงหนูครับผม เป็นงานของไอรอนครับผมชุดนี้ มีทั้งลูกไม้และก็ลูกเหล็กครับผมใส่ได้สำหรับลูกไม้และก็ลูกเหล็กนะครับผมชุดนี้ นี่ ให้ดูงานก่อนครับ อันนี้สำหรับใส่ลูกไม้ครับผมเห็นไหมครับ สำหรับใส่ลูกไม้ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ ใส่ลูกได้นะครับผมประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง เก้า มิลครับผมลูกนี้เพราะว่าร่องมันสิบมิล ถ้าใส่สิบมิลแล้วมันจะฟิตเกินครับผม นี่ครับเป็นมี safe นะครับผมตัวนี้เป็นไกเลสมี safe ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับผม ส่งฟรี เก็บปลายทางได้ครับผมไม่บวกเพิ่มนะครับผมส่งฟรีเก็บปลายทางในราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับผม
ทั้งบ้านผุดขึ้นมายาม
แล้วก็ เป็นอันนี้สำหรับใส่ลูกเหล็กครับผมเห็นไหมครับผม สำหรับใส่ลูกเหล็ก รูมันจะเล็กใช่ไหมครับใส่ลูกเหล็กได้ตั้งแต่ สี่มิล ถึง ห้าจุดห้า ครับผมนี่ มี safe เหมือนกันครับผมเป็นงานสแตนเลสสามศูนย์สี่ครับผม มี safe เหมือนกันเนี่ยใช้ได้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ครับ ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับผม ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ นี่ครับ สนใจก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับผม หรือว่าโทรเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สามครับผม นี่ครับ ของมีพร้อมส่งครับผมช่วงนี้ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางครับผม มีสองขนาดครับผมมีไกลูกไม้แล้วก็ไกลูกเหล็ก เดี๋ยวผมทาบให้ดู นะครับ เห็นเห็นความแตกต่างไหมครับผม อันนี้คือไกลูกไม้ อันนี้คือไกลูกเหล็กครับผมสแตนเลสทั้งคู่ครับผมมี safe เหมือนกันทั้งคู่ นี่ครับ ดูรูครับผมสังเกตดูรูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะสำหรับใส่ลูกไม้ตั้งแต่ ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง เก้า มิลครับผมตัวนี้ สำหรับใส่ลูกเด็ก สี่ มิลถึง ห้าจุดห้า ครับ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางครับ